ช้างก็ฉุดไม่อยู่เบลล่าพาอีเรียมซิ่งโกยเงินรัวๆ จ่อร้อยล้านแค่เอื้อม ยังคงฮอตเกินต้านทานเลยล่ะค่ะสำหรับอีเรียมซิ่งนำแสดงโดยเบลล่า ราณี หลังเข้าฉายไปเพียง สี่ถึงห้า วันก็โกยเงินรายได้อื้อจ่อเข้าสู่ร้อยล้านเร็วๆนี้ อีเรียมซิ่งภาพยนตร์แอดเวนเจอร์คอมเมดี้ของ M Picture Workpoint และระลึกโปรดักชั่น ฝีมือผู้กำกับ พฤกษ์ เอมะรุจิ นำแสดงโดยเบลล่า ราณี แพท ณปภา ค่อมชวนชื่น ยังคงแรงทั้งกระแสและรายได้ หลังจากที่เปิดตัวสวยมาตั้งแต่วันแรกก็เดินหน้าโกยเงินรัวๆ ล่าสุดมีรายงานว่ารายได้ของภาพยนตร์อีเรียมซิ่งทั่วประเทศทะลุ เจ็ดสิบ ล้านบาทไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว จ่อเข้าใกล้ หนึ่งร้อย ล้านบาทเต็มที ทำเอาสาวเบลล่า ราณีแคมเปนหายเหนื่อยเลยล่ะค่ะ สมกับที่ทุ่มสุดตัวกับทุกฉาก เตรียมตัวขึ้นแทนนางเอกร้อยล้านคนใหม่ชัวร์ๆแล้วล่ะค่ะ ใครที่ไปดูอีเรียมซิ่งมาแล้ว สามารถสปอยหนังได้โดยพิมพ์คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ และถ้าใครที่ยังไม่ได้ดูก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เช่นเดียวกันค่ะ